ล่าสุดเองเนี่ยทาง ซี อี โอ นะคะในส่วนของคุณชาญศิลป์ตรีนุชกรนะคะผู้บริหารแผนฟื้นฟูบริษัทการบินไทยเขาก็ได้ไปพูดบรรยายนะคะเขาก็มั่นใจนะคะว่าการบินไทยเนี่ยเดี๋ยวจะกลับเข้ามาเทรดในตลาดหุ้นอีกครั้งใช่
ปลายปี หกเจ็ด หรือต้นปี หกแปด นี่คือเป็นเป้าหมายของผู้ที่ทำบริหารแผนฟื้นฟูนะ บอกว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยต้องกลับมาเป็นบวกให้ได้ การบินไทยมีการเตรียมปรับแผนโครงสร้างทุนตามแผนฟื้นฟูใหม่เนี่ยทั้งหมด แปดหมื่น กว่าล้านบาท จำนวนทุนจดทะเบียนนะคะ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านหุ้น ก็จะเพิ่มจากปัจจุบันเพราะอันนี้ต้องเป็นการเพิ่มทุนของนักลงทุนด้วย
การบินไทยกันหน่อยหลังจากที่เมื่อ ยี่สิบ ตุลาคมปีที่แล้วนะคะศาลล้มละลายเห็นชอบให้การบินไทยเนี่ยแก้ไขแผนฟื้นฟูกิจการนะคะแล้วก็ล่าสุดเองเนี่ยทาง ซี อี โอ นะคะในส่วนของคุณชาญศิลป์ ตรีนุชกรนะคะผู้บริหารแผนฟื้นฟูบริษัทการบินไทยเขาก็ได้ไปพูดบรรยายนะคะในงานเสวนางานหนึ่งนะคะแล้วเขาก็มั่นใจนะคะว่าการบินไทยเนี่ยเดี๋ยวจะกลับเข้ามาเทรดในตลาดหุ้นอีกครั้ง
แต่ว่าต้องบอกก่อนนะไม่ใช่เร็วๆนี้
ค่ะ
นู่นเลยอะค่ะปี หกเจ็ด
ใช่
ปลายปี หกเจ็ด หรือต้นปี หกแปด นี่คือเป็นเป้าหมายของผู้ที่ทำบริหารแผนฟื้นฟูนะ บอกว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยต้องกลับมาเป็นบวกให้ได้ และการบินไทยหรือว่า ที เอช เอ ไอ เนี่ยจะต้องกลับมาเทรดในตลาดหุ้นให้ได้นะคะ
ค่ะ
ทีนี้แน่นอนว่ามันจะต้องมีเรื่องของการปรับแผนฟื้นฟู เตรียมโครงสร้างปรับโครงสร้างหนี้สินอะไรก็ต้องเปลี่ยนเป็นทุนนะคะการบินไทยมีการเตรียมปรับแผนโครงสร้างทุนตามแผนฟื้นฟูใหม่เนี่ยทั้งหมด แปดหมื่น กว่าล้านบาท เรื่องของหุ้นแจ้งคุณผู้ชมไปแล้วว่าเร็วที่สุดเลยเนี่ยก็คือปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
จำนวนทุนจดทะเบียนนะคะ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านหุ้น ก็จะเพิ่มจากปัจจุบันเพราะอันนี้ต้องเป็นการเพิ่มทุนของนักลงทุนด้วย คุณชาญศิลป์ว่าอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะคุณชาญศิลป์นะคะก็มีการเปิดเผยนะคะว่าเมื่อสามารถระดมส่วนของทุนเข้ามาได้ตามแผนฟื้นฟูและผลการดำเนินงานที่ดีขึ้นจะมีกำไรเข้ามาแล้วก็ทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นกลับมาเป็นบวกได้ในปลายปี หกเจ็ด จากปัจจุบันส่วนของผู้ถือหุ้นติดลบ หกถึงเจ็ด หมื่นล้านบาทค่ะ
คือในช่วงที่ผ่านมาคุณชาญศิลป์ก็บอกว่าค่อนข้างที่จะลำบากนะ สิ่งที่ทำในช่วงฟื้นฟูเนี่ยก็คือว่าการบินไทยไม่มีตังค์
ใช่ค่ะ ใช่
ไม่มีตังค์แล้วก็ไม่มีใครให้กู้ด้วย
ค่ะ
นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยคือตอนนั้นคุณชาญศิลป์บอกว่าเก็บเงินสดไว้เพราะก็รู้ว่าเงินสดคือพระเจ้า เก็บไว้ประมาณสัก สี่พัน ห้าพัน ล้าน มันก็จะใช้ได้ไม่กี่เดือน คนทำธุรกิจก็จะเข้าใจเรื่องนี้ สิ่งที่ทำก็คือทำทุกวิถีทางเลย ทั้งพนักงานผู้บริหารร่วมมือการปรับโครงสร้างองค์กรเอาที่ปรึกษาระดับโลกเนี่ยมาช่วยดูเพื่อเทียบกับระดับโลกว่า professional สายการบินระดับโลกนั้นเขาเป็นอย่างไร ทำอย่างไร โครงสร้างองค์กรนั้นจะเป็นอย่างไรเพื่อที่จะให้การบินไทยเนี่ยกลับมาได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้มาดูแผนฟื้นฟูคุณผู้ชมคะ ทางกระทรวงการคลังตอนนี้ก็เป็นถือหุ้นใหญ่อยู่ สี่สิบสี่จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์
ใช่
นะ อันนี้ก็จะต้องมีการแปลงหนี้เป็นทุนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จำนวนหุ้นเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณสัก ห้าพัน ล้านหุ้น
อืม
สองบาทห้าสิบสี่ สตางค์ต่อหุ้น รวมเป็นวงเงินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน
ใช่ค่ะแล้วก็มีส่วนของเจ้าหนี้แล้วก็เจ้าหนี้ผู้ถือหุ้นกู้นะคะอันนี้ก็แปลงหนี้เป็นทุนเช่นกันจำนวนอยู่ที่ เก้าพันแปด ร้อยยี่สิบสอง ล้านหุ้นค่ะ รวมเป็นเงิน สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะ แล้วก็ยังมีการจัดสรรหุ้นอีกประมาณ สี่พันเก้าร้อย กว่าล้านหุ้นนะคะ รองรับการใช้สิทธิ์ซื้อหุ้นเพิ่มทุนของผู้ให้สินเชื่อใหม่รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท
แล้วก็จะมีการขายหุ้นเพิ่มทุนให้กับผู้ถือหุ้นเดิมด้วยอีกประมาณสัก
ค่ะ
เก้าพัน กว่าล้านหุ้นนะคะรวมเป็นเงิน สองหมื่นห้าพัน ล้าน
อืม
ส่วนหุ้นอีกประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านหุ้นเนี่ยรองรับการใช้สิทธิ์แปลงหนี้ดอกเบี้ยใหม่ก็คือตั้งพักให้เป็นหุ้นสามัญเพิ่มทุนของเจ้าหนี้อีกประมาณสัก
ค่ะ
สี่พันแปดร้อย กว่าล้านบาทอันนี้ก็คือจะเป็นแผนฟื้นฟูแต่ว่าการปรับลดเรื่องของเงินกู้ก้อนใหม่เนี่ยก่อนหน้านี้ที่เคยรายงานกันไปบอกจะกู้ถึง
ค่ะ
ห้าหมื่น ล้านอ่ะ
ค่ะ ลดนะ
คือ มันก็ไม่มีใครให้กู้ไงคุณลลิตา
ใช่
สุดท้ายคุณชาญศิลป์บอกว่าก็จะต้องปรับลดลงปรับหั่นเหลือครึ่งเดียว
ครึ่งเดียวค่ะเหลือสองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้าพันล้านแล้วก็ใน wording ที่ทางคุณชาญศิลป์ได้พูดถึงเนี่ยก็คือเรื่องของการขายหุ้นเพิ่มทุนให้กับผู้ถือหุ้นเดิม
ค่ะ
กระทั่งกระทรวงการคลังนี่เป็น keyword สำคัญเลยนะคะเพราะว่าเป็นหน่วยงานของรัฐก่อนหน้านี้
ผู้ถือหุ้นใหญ่ อืม
แล้วก็มีทั้งธนาคารออมสินกองทุนวายุภักษ์ต่างๆที่เข้าไปถือหุ้นของไทยยังสามารถดำเนินการได้นะแต่โดยรวมส่วนของหน่วยงานรัฐจะถือหุ้นไทยไม่เกิน
ค่ะ
ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะบริษัทไม่ต้องการเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจอีกต่อไป
อืม อ่า อันนี้ไฮไลท์สำคัญ เพราะที่ผ่านมาการบินไทยเขาถือว่าเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ แต่ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าบริหารยังไงถึงขาดทุนขนาดนี้
ก็เป็นเพราะว่าเป็นรัฐวิสาหกิจนี่แหละเอออันนี้หลายๆคนอาจจะโล่งใจเออดีนะ
นี่ไง
คืออาจจะกลับมาได้เร็วกว่าที่คิด
ใช่
อืมนะคะ
มีแผนฟื้นฟูตรงนี้ด้วยนะคะ บวกกับผลประกอบการในช่วงที่ผ่านมา ดีขึ้น คนเริ่มแบบ <laughs> มาเดินทางเพิ่มขึ้น แล้วประเทศไทยเปิดประเทศก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีของการบินไทย
คุณชาญศิลป์ยังพูดแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะในเรื่องของการบินไทยจะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคือในช่วงที่ผ่านมาก็ทำอยู่ประมาณสักสองอย่างด้วยกันนะและแปลงหนี้เป็นทุนนี้เราพูดไปแล้วนี่คือเป็นแผนแต่ว่ามันต้องมีเรื่องของการเจรจา
ค่ะ ค่ะ ใช่
haircut หนี้ด้วย
อ่า
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญคือคนเป็นหนี้ยังไงเนี่ยต้องเจรจา
ค่ะ
เจรจาแล้วถ้าจะกลับมาดำเนินธุรกิจเนี่ยคุณไม่หนีหายไปไหนคุณตั้งใจจะกลับมาดำเนินธุรกิจคุณก็ต้องมีการเจรจา haircut หนี้
ค่ะ
นะคุยกันกับเจ้าหนี้เหมือนตอนนี้ที่เราบอกว่าธุรกิจต่างๆเป็นหนี้กันเยอะมากเนี่ยคือหนีก็ไม่ได้อะไม่รู้จะไปไหนเพราะฉะนั้นต้องคุยกับเจ้าหนี้โดยเฉพาะไปคุยกับสถาบันการเงินแล้วก็ต้องพูดคุยกันชัดเจนเดี๋ยวรอกลับมาก็เป็นกำลังใจให้กับป้าม่วงนะคะ
ก็ต้องอยู่ ใช่
หรือว่าการบินไทยของเราด้วย
แต่เขาบอกนะ บอกว่าเขามั่นใจเลยว่าจะสร้างรายได้เฉลี่ยเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทหลังจากนี้
ก็เป็นเพราะว่าเริ่มเปิดเยอะขึ้น
เปิดประเทศด้วยอ่ะ
จีนเข้ามาในประเทศเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ